มือจากแม่แหม่มปลาร้าทุกท่าน โอ้โห แหม่มกะปิ อย่างนี้แหม่มแบบปลาร้าแล้วแพงมากด้วย จบแล้วครับแหม่มปลาร้าครับเพราะตอนนี้แล้วเราขยับมาเพลงเร็วกันเยอะมากแล้วนะครับเราจะย้อนไปเพลงช้าไม่ได้ต้องเร็วครับรุ่นนี้หยุดไม่ได้เลยฮะหยุดเป็นคว้าเลยอะไรนะ เพลงช้าแม่ไปนั่งโอ้โหจัดเพลงเร็ว20ผลงานเพลง ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมาก นี่ขอบคุณครับขอบคุณมากครับนี่มาแล้วแหม่มปลาร้าของเรา มาเลยครับเพลงต่อไปครับสนุกกันต่อเนื่องเลยครับพี่น้องชาวราชบุรีผมยังไม่เห็นเลยนะเห็นแต่แฟนคลับน้องเลโอแล้วก็น้องซันนะครับอยากเห็นเอวพี่น้องอ๋อ คนเดียวเหรอ อยากบอกโทษเธอ โทษเธอสักกี่หมื่นครั้ง ตะโกนเสียงดัง ให้ดังไปทั้งทั่วฟ้า ร้องได้หรือเปล่า ก็เธอจะน่า สุดยอดดังๆมองเพลินจนลืม สุดยอดอ่ะ ร้องให้จบ เดินดิน หรือเธอบินมา อ่าฮะ พอฉันน่ารักจริงๆเกือบพร้อมมาแล้วป้า สุดยอด ซ้ายขวาพร้อมๆกัน เกิดมาพี่ยังไม่เคยเจอใคร ช่างสวยตั้งใจสะเทือนใจอย่างดี นี่คนหรือว่าวิตามินซีมองดูอีกทีทำไมต้องดีต่อสายตา ชื่อเรียงเสียงไรเล่าเธอ อยากจะขอเบอร์ทวิตเตอร์เธอมีไหม IG เฟซบุ๊กหรือว่าไร TikTok เล่นไหมถ้าได้ก็คงจะดีมาก อยากบอกชอบเธอ ชอบเธอสักกี่หมื่นครั้ง ตะโกนเสียงดัง ให้ดังไปทั้งทั่วฟ้า ก็เธอช่างน่ารักเหลือเกิน มองเพลินจนลืมกระพริบตา นี่คนหรือว่านางฟ้า เดินดินหรือเธอบินมา อ่าฮะ คนมางานวันนี้เนี่ยน่ารักทุกคนเลย ฉันน่ารักจริงๆอ่ะ อยากบอกชอบเธอ ชอบเธอสักกี่หมื่นครั้ ง ตะโกนเสียงดัง ให้ดังไปทั้งทั่วฟ้า ก็เธอช่างน่ารักเหลือเกินมองเพลินจนลืมกระพริบตา นี่คนหรือว่านางฟ้า เดินดินหรือเธอบินมา อาหา พร้อมกันได้ไหมครับ ฉันน่ารักจริงๆก็เธอช่างน่ารักเหลือเกินมองเพลินจนลืมกระพริบตา นี่คนหรือว่านางฟ้า เดินดินหรือเธอบินมา อาหา ทำไมน่ารักขนาดนี้เล่า ฉันน่ารักจริงๆไหนลองเอาหัวใจไว้ที่แก้มสิ โอ้โห น่ารักทุกคนเลย สุดยอด